ระดมทุกภาคส่วนของสังคมร่วมกันหาคำตอบ โอ้โห คุณบิว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณบิวมาทำอะไรที่นี่คะ นี่จะหมดเวลาแล้วนะ Thailand Soft Power ของเราเนี่ย
วันนี้ครับผมเราจะมีในส่วนของงานที่เราเคยคุยกันไว้นะเดี๋ยวมันมันขยับให้เวลาแล้วครับคุณเอมม่าตอนนี้นะครับผมมันจะมาประมาณปลายเดือนกันยาเนาะประมาณคร่าวๆ
ค่ะ ค่ะก็คืองานมุสลิมแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของประเทศไทยเห็นว่าคุณมาหานางแบบเหรอ คุณรับสมัครนางแบบเหรอวันนี้
ใช่ครับวันนี้วันนี้เป็นข่าวดีสำหรับหนุ่มๆสาวๆนะครับใครที่ต้องการเดินแบบนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถที่จะติดตามได้ตามด้านล่างนี้นะที่เราขึ้นไว้นะครับผมแล้วทุกคนก็ไม่ต้องห่วงครับเรื่อง
อ่า
confidence อะไรต่างๆเดี๋ยวทางเราจะช่วย support ในเรื่องของการสอนเดินแบบหรือว่า movement อะไรต่างๆให้นะครับผม
อ่าสอนให้ได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับผม
มีช่างแต่งหน้าทำผมด้วยนะคะ
พร้อมเลยครับผมพร้อมพร้อมเลย
พร้อมเป็นนายแบบนางแบบกับมุสลิมแฟชั่นโชว์ครั้งแรกของประเทศไทยได้เลยเหรอ
ได้เลยครับผมได้เลย
เอ๊ะ กติกายังไงอ่ะอุ้ยเดินแบบแบบทำทำยังไงดี
คือคือกติกาง่ายๆเลยครับถ้าใครต้องการเดินแบบนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปดูสอบถามเรื่องสามารถเลือกชุดได้ด้วยคุณเอมม่า
จองชุดกับทางร้านเป็นนางแบบได้เลย
ใช่ ถูกต้องใช่เลยครับผม
โดยเฉพาะชุดของมุสลิมเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้ไหนมันจะพรางหุ่น
นี่เลยครับแบบนี้เลย
มันจะพรางหุ่นเราเลยนะ มันทำให้
ใช่ครับผม
คุณจะน้ำหนักเยอะแค่ไหน คุณจะแบบมีไขมันหน้าท้องหรือหุ่นไม่ดี อะไรก็แล้วแต่มันจะพรางได้ดีมากเพราะว่ามันเป็นชุดแบบหลวมๆ
ใช่ ใช่พลางได้ดีมาก ใช่โดยเฉพาะ
อ่า
ถ้าเป็นของผู้หญิงนะครับทรงพาราชาอาบายานี่รับรองคือคนที่ไม่อยากให้แบบเห็น body ชัดๆนะ
ค่ะ
สามารถ soft ได้เลยครับ soft ในการแบบไม่ให้แบบ body สัดส่วนของมุสลิมเราก็ไม่ค่อยจะเปิดเผยมากนักใช่ไหมครับผม
อ่านะคะ ติดต่อมาที่คิว อาร์ Code เลยนะคะ ของเพจของ Copper Girl ไปเลือกชุดไปสั่งจองทาง inbox ได้เลยนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นนางแบบ และเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมงานเดินแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งแรกของโลกมุสลิม และที่สำคัญเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยด้วยนะคะ
ใช่ครับผม อืม
ให้เกิดการสร้างอาชีพ การสร้างรายได้และการส่งออกด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณบิวนะคะ
ใช่
ที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีมากๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ติดตามคุณบิวไลฟ์สดได้แล้วก็ติดตามได้ที่เพจของ Copper Girl Thailand รวมถึงขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆที่เอม่าใส่ของ
ใช่แล้วครับผม
Copper Girl ด้วยแบบนี้ด้วยนะคะ
นี่เลยครับผม Take Together เลยครับผม
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะคะ ยังคงเกาะติดกับประเด็นร้อนปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ร่วมพูดคุยกับนะคะพลเอกรังสีกิติยันทรัพย์กับเรื่องราวของพลทหารว่าจะมีการ subsidize อย่างไร จะมีการช่วยเหลือเขาอย่างไร
อืม
และก็การป้องกันตามแนวชายแดนตามกฎของฝ่ายความมั่นคงเนี่ยจะเป็นทิศทางไหนนะคะ ติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี